สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เม้นกด Super Thanks กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะอ่าน random ที่ สองสองห้า นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า ให้ทุกคนได้รับฟังกัน การอ่าน random ของช่องผมนะครับ จะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีแบบนี้นะครับ ออกมาหนึ่งสำรับ ตัดพลังงานไพ่เนี่ยออกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่าสถานะเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่ง ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคต ระหว่างคุณกับเขาหรือไม่นะครับ หรือจะตรงกับคุณหรือไม่นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคำที่ไพ่พูดทุกคำที่ผมพูดด้วย อาจจะตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้นะครับ อย่านอยอย่าเครียดอย่าซีเรียสนะ ฟังปณิธานไปก็ได้นะครับ วันนี้ใช้ไพ่ Pictorial Key Tarot นะครับ ไพ่สำรับนี้จะมีความ ทรี ดี นะครับ เป็นการ generate ออกมาผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีความนูนเหมือนภาพมนุษย์จริงนะ โอเค ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องราวให้ฟังใน random นี้นะครับ ขออนุญาตเช็คนะ หกใบแรกรวมไพ่ใต้สำรับว่า random ในวันนี้นะครับ หกใบแรกจะเป็น intro ของเรื่องหรือเป็นพลังงานของคุณกับคนคนนั้นของคุณนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าหกใบแรกที่ไพ่ขึ้นจะเป็นเรื่องราวอะไรพลังงานอะไรนะครับ ใบแรกนะ Queen of Wands นะครับ ไพ่แห่งการรอคอยอย่างมีความหวังไพ่ของการอดทนขึ้นใบแรกเลยนะครับ ว้าวสองถ้วยนะครับ ห้าถ้วย สิบเหรียญ Knight of Swords ใต้สำรับว้าวสิบดาบ โอ้โห แรนดอมช่วงนี้พลังงานแบบ เออคืออย่างนี้นะ ใช้คำว่าคนกองนี้จริงๆแล้วผมไม่อยากพูดแบบนี้เลยแต่ว่าไพ่มันขึ้นชัดมากเลยว่าคุณรอคอยความรักจนหมดหวัง ตัวของคุณเองอะรอคอยความรักรอคอยคนที่ดีรอคอยคนที่จะเข้ามาจนคุณหมดหวังไปแล้วในขณะที่คุณมาฟังแรนดอมเนี้ยคุณแบบ ไม่เชื่อแล้วด้วยซ้ำว่าตัวเองจะมีความรักที่ดีได้หรือจะมีครอบครัวจะมีใครจะมีแฟนจะมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนปิดประตูตายหัวใจไปแล้วอะ เอออันนี้คือพลังงานของคุณที่ได้มาฟังเลยนะเพราะว่า Queen of Wands ขึ้นสองถ้วยแรกเริ่มมันก็ดี มันก็ยังรอคอยคนที่รักคนที่ใช่คนที่จะเป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตได้แต่ว่าพอมีไพ่ห้าถ้วยออกมาเนี่ยมีไพ่ Nine of Swords ออกมาแล้วสิบดาบใต้สำรับเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนที่ได้มาฟังแรนดอมเนี้ยพื้นฐานที่ผมเห็นก็คือคุณเคยมีความรักที่อดทนต่อสู้มาแล้วเคย commitment มาแล้วสิบเหรียญนะครับเคย commitment เคยถึงขั้นจะแต่งงานก็ได้แล้วก็ไม่ได้แต่งหรือแต่งแล้วก็เลิกหรือ commitment แล้วก็เลิกอะไรแบบนี้เพราะว่า คุณเคยแบบมีภาพฝันของความรักที่ดีมากๆสิบเหรียญอะแล้วแบบมันกลายเป็นสิบดาบหมายความว่าความฝันมันกลับตาลปัตรความรู้สึกดีๆมันกลับตาลปัตรจากความสุขมากกลายเป็นความทุกข์ถึงที่สุด อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นจากพลังงานที่คนที่มาฟังในวันนี้นะครับเพราะว่าพลังงานมันแย่แย่แบบ แย่เพราะว่ามันโดนทำร้ายสิบดาบเนี่ยแย่เพราะว่าตัวเองเคยมอบความรักที่ดีที่สุดให้ใครสักคนหนึ่งแล้วมันโดนหักหลังโดนบล็อกให้นะครับอย่างสุดสุดเลยนะสิบ สิบดาบนี่คือแบบทิศทางชีวิตเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนสุขภาพร่างกายเปลี่ยนหมดเลยทุกอย่างในร่างกายในร่างกายในชีวิตในการไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะอุปสรรคที่เข้ามาหนักมาก นี่คือถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนถึงขนาดนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะครับ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องของคุณกับคนคนนี้ที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยนะครับก็จะมี ธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับจะมีเลขสองเลขห้าเลขสิบ แล้วก็เลขสิบ สองดาววันจันทร์ห้าวันพฤหัสนะครับ เป็นคู่เป็นเป็นเป็นดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันแต่เป็นคู่ธาตุกันนะ โอเคอ่ะมาดูว่าวันนี้แรนดอมจะเล่าเรื่องราวอะไรยังไงครับ มาดูกันนะครับว่าแรนดอมในวันนี้นะครับไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไร ของคนที่เจอพลังงานนี้มาระหว่างคุณ กับคนใหม่หรือคุณกับคนที่ทำร้ายคุณผมจะบอกให้จากเรื่องราวที่ไพ่ขึ้นนะครับมาดูกันนะ โอเคอ่ะ เริ่มนะครับ ฝั่งคุณได้ไพ่สิบถ้วย reverse ใช่ไหม กับเรื่องของความรักกับ commitment น่ะผมมองว่าคุณเคยผ่านมาแล้วแต่สิบถ้วยใบแรก reverse คือคุณไม่คิดว่าตัวเองจะมีแล้ว ไอ้ความรักที่แบบเหมือนที่เคยเป็นไอ้ครอบครัว commitment ไอ้แบบ ความรู้สึกที่มันเป็น เป็นครอบครัวจริงๆอ่ะเออมันไม่ไม่คิดแล้วอ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณอ่ะเป็นคนเซิร์ฟในความสัมพันธ์ เนี่ย Page of Cups มีอะไรดีมีอะไรที่ให้อภัยได้หรือประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้คุณก็ทำมาหมดแล้วมันเลยเป็นความรู้สึกที่ว่าห้าห้าไม้ในใจคือไม่อยากจะพยายามไม่อยากจะ เข้าไปต่อสู้กับอะไรในเรื่องของความรักอีก ฝั่งคุณ ฝั่งคนเนี้ยคนคนนี้นะครับผมอยากรู้ว่า Page of Cups เนี่ยไพ่จะบอกอะไรนะขอขยายนะ โอเค ตัวของคุณเองเนี่ยที่ที่คุณไม่ได้โฟกัสไม่อยากมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่า รอจนรอจนหมดความหวังไปแล้วเพราะรู้ไหมเพราะว่าเจ็ดเหรียญน่ะ และเวลาผ่านมาคุณค้นพบว่าการที่ มีคนมามาชอบมีคนมาแบบมาสนใจหรือให้ความสุขกับคุณมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของความรักก็ได้ใจคุณนะเก้าถ้วยคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขแบบที่ต้องมีคอมมิตเมนต์ก็ได้มีความสุขแบบที่ไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้เป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นใครก็ได้ในชีวิตแต่ไม่ใช่เพื่อนไม่ไม่ใช่แฟนก็ได้นะครับโทษทีเพราะว่า คุณรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนกันมันต้องมีเรื่องของความผิดหวังเกิดขึ้นแน่ๆมันต้องมีเรื่องของความ toxic บางอย่างเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนคุณก็เลยไม่อยากจะมี ไม่อยากจะมีใครเข้ามานะครับถึงมีใครเข้ามาคุณก็ไม่เปิดใจ นะแต่บุคคลคนนี้นะครับ Page of Cups กับห้าถ้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าไพ่กำลังจะบอกว่าคนคนนี้นะครับเป็นหนึ่งในในสิ่งหนึ่งที่เข้ามาในจังหวะเวลาที่คุณแบบไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์ไม่ได้อยากเลือกใครแล้วไม่ได้อยากพัฒนาอะไรกับใครเป็นแฟนอีกแล้วอะ คนคนนี้เข้ามาในเวลานั้นและตัวเขาเองมีปัญหาบางอย่างในตัวเอง ที่ ตัวคุณนะมีส่วนช่วยเขามีส่วนมีส่วนในการแบบไม่ได้ช่วยในการแนะนำนะครับแต่พฤติกรรมความคิดทัศนคติบางอย่างของคุณน่ะช่วยให้คนคนนี้คิดได้กับชีวิตของเขาเองบางอย่าง อุ้ยโทษทีไพ่แรงไปหน่อย เห็นปะ The Star ขึ้นในฝั่งเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ว่าตอนนี้คุณเป็นใครที่เข้ามาฟังนะคุณอยู่ในช่วง The Star ก็คือรูปร่างหน้าตาความคิดทัศนคติทุกอย่างของคุณมันฟูอ่ะหมายความว่า คุณคุณ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของการผ่านความโศกเศร้ามาแล้วคุณเคยผ่านความโศกเศร้าบางอย่างมาเต็มที่หมดแล้วอะแล้วเหมือนคุณตกผลึกกับชีวิตตกผลึกกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ไม่เจ็บปวดอะไรคือสิ่งที่ให้ได้ให้ได้มากแค่ไหนให้ได้ให้ได้แบบ ให้ให้ตัวเองไม่เสียใจอะไรแบบนี้เข้าใจผมไหมเพราะว่าไพ่ The Star ของคุณคือคุณเยียวยาคนอื่นได้แล้วตัวเองก็เยียวยาตัวเองมาแล้วอะแล้วคนคนนี้เป็นหนึ่งคนที่ ที่เขาได้รับพลังงานดีๆจากคุณแต่ผมมองว่าคุณไม่ได้ทำอะไรให้เขานะแต่ว่า ความคิดทัศนคติมุมมองของคุณมันทำให้คนคนนี้มีความสุขไปด้วย Wheel of Fortune Hangman เขาเจอคุณก่อน คนคนนี้แอบชอบคุณก่อน คนคนนี้แอบมองคุณก่อนนะ อืม คนคนนี้แอบมองคุณก่อน แอบชอบคุณก่อน โดยที่คุณเนี่ยยังไม่รู้ตัว ตัวคุณเองเป็น The Star คุณ คุณเป็น ถ้าพูดตามภาษาไพ่ก็คือคุณเป็นดวงดาวดวงหนึ่งที่มีแต่คนจับจ้องและมองคุณ คุณเป็นสิ่งเนี้ย ที่ที่เป็นมีเสน่ห์มากๆ ดูแลตัวเองดีมากๆ บางคนอาจจะเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอม หรือตัดผมใหม่ไพ่ The Star นะครับ แล้วคนคนนี้เป็นเป็นคนที่เห็นคุณตลอดในการเปลี่ยนแปลงที่คุณเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเสมอนะ King of Wands นะครับ แปดถ้วย สองเหรียญ โอเค ผมขอดูนะว่าพลังงานสองเหรียญเนี่ยคือพลังงานของคนใหม่หรือคนเก่า โอเค โอเค มีพลังงานคนเก่าด้วยเพราะว่าไพ่บอกอย่างนี้นะครับ คือเมื่อเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณที่ผมบอกไปแล้ว แล้วคุณก็แนะนำหรือ ช่วยเหลืออะไรใครไปในจุดที่คุณเยียวยาตัวเองได้แล้วเนี่ย คุณมี King of Wands ติดตัวคุณก็คือ คุณมีทัศนคติความคิดที่ดี แล้วไพ่สองเหรียญคือแต่คุณสิ่งหนึ่งที่คุณไม่อยากให้มันเข้ามาในชีวิตคือคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ สิ่งที่มันพังไปแล้ว Tower นะครับ สิ่งที่มันพังไปแล้ว สิ่งที่มันจบไปแล้วในอดีตที่มันที่มันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ คุณคุณคุณก็คือแบบอะไรที่มันพังไปแล้วมันจับจับอะไรไม่ได้แล้ว คุณก็ยอมตัดแล้วยอมโยนมันทิ้งไปอ่ะ และมันทำให้พอคุณทำแบบนี้มันทำให้ตัวคุณเป็น King of Cup คือ King of Wands King of Cup เนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีรูปร่างหน้าตาที่ดี มีความคิดที่ดีคำพูดก็ดีทุกอย่างมันดีไปหมด เพราะว่าคุณเคย down มาแล้ว คุณเคยดิ่งมาแล้ว มันเลยดีมันเลยดีกลับมาทวีคูณ และพอดีกลับมาทวีคูณเนี่ย คนคนนี้ที่เคยพังจากคุณไปอ่ะ เขาคือคนคนหนึ่งนะครับ ที่แอบจ้องแอบมองคุณในการเปลี่ยนแปลงของคุณอยู่ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่แอบส่องคุณอยู่เสมอ คนเก่าคนนี้เอาไพ่ Tower ติดในฝั่งเขา แล้วพอยิ่งคุณมีเสน่ห์เท่าไหร่ ยิ่งคุณมีความสุขเท่าไหร่ดีขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกพังทลายเท่านั้นนะความดีของคุณมันทำให้เขาพังทลาย เพราะว่า เราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นในอดีตในความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่ขึ้นแค่ว่าตัวคุณยิ่งคุณมีเสน่ห์คนคนนี้จะรู้สึกพัง รู้สึกเสียดายนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณเป็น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 ความแบบพัฒนาตัวเอง เพราะไม่อยากไม่อยากตกในจุดที่ขาดแล้วไง ไม่อยากมานึกถึงพลังงานนี้ คุณก็เลยเอาใจตัวเองเอาพลังงานของความขาดตรงเนี้ยมาพัฒนาตัวเองในทุกด้านซึ่งดีนะครับ เจ็ดดาบ Reverse Queen of Cup Reverse High Priestess ผมมั่นใจมากๆเลยว่าคนคนนี้คนเก่าของคุณน่ะ เขาแอบมีความรู้สึกดีๆกับคุณ High Priestess เนี่ยเขาปกปิดเอาไว้ข้างในมันเป็นความคิดที่สองในใจเขา ถ้าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขาว่าไม่ได้โสด คนคนนี้ฝั่งฝั่งฝั่งคนคนเก่าของคุณน่ะไม่ได้โสดหรือแบบยังมีพลังงานของการยังคาราคาซังบางอย่างแต่เขาแอบแอบมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคนให้กับคุณเจ็ดดาบเนี่ยเป็นการแอบซ่อนแอบทั้งนั้นเลยแอบซ่อนความรู้สึกบางอย่างที่เคยรักเคยเคยมีความรู้สึกดีๆกับคุณอ่ะเอาไว้ในใจในขณะที่ตัวเองไม่โสดหรือพลังงานตัวเองยังเคลียร์ไม่ได้ เขาแอบรู้สึกดีๆกับคุณ แล้วไพ่ฝั่งคุณอ่ะเจ็ดดาบ High Priestess และ Queen of Cups Reverse เนี่ยคุณน่ะไม่คิดว่าคนคนนี้จะรักจะชอบคุณแล้วเพราะคุณรู้สึกว่าเขาอาจจะอยู่กับคนที่สองของเขาคนนี้อย่างมีความสุขไปแล้วคุณไม่ได้สนใจเจ็ดดาบ อดีตคุณเคยสนใจเพราะมันเพราะมันอาจจะ upright แต่อันนี้มัน invert แล้วแสดงว่าคุณมันเป็นปมปันปมในชีวิตของคุณแต่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงกับคนคนนี้กับคุณแล้ว คุณตัดมันแล้วเห็นปะหนึ่งดาบ King of Pentacles Queen of Pentacles ตัวคนนี้คนคนนี้ เขารู้ตัวว่าคุณคือคนที่ เหมาะสมคนที่เป็นคนของเขาคนที่เป็นคนของใจจริงๆคนที่ใช่จริงๆในวันที่คุณกับเขาตัดกันจริงๆตัดกันจริงๆฟังผมนะตัดกันจริงๆเพราะรู้ป่ะ เขาขึ้นชัดเลยว่า King of Pentacles ตัวเขาเองเนี่ยพอเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรือจุดไหนที่เขาเอาชนะในชีวิตตัวเองนะ สิ่งที่เขาตามหาคือคนที่เหมือนเขา คนที่เข้าใจเขาซึ่งคนคนนี้ ไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในใจเห็นไหมครับ King of Pentacles Reverse คือไพ่คู่ขึ้นกันแต่คนคนนี้ไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในใจเขาและคุณตัดไปแล้วส่วนตัวคุณคุณคิดยังไงคุณคิดว่าตอนนี้คุณคิดถึงเขาคุณก็เสียเวลาเสียผลประโยชน์ของตัวเองในขณะที่เขาอาจจะมีความสุขอยู่คุณก็เลยไม่คิดถึงเขาแล้วตัดออก Nine of Pentacles เจ็ดไม้ King of Swords แล้วพอระยะเวลาในความสัมพันธ์ของเรื่องราวหรือความรู้สึกของคนคนนี้ที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้อะ ตลอดเวลา ยิ่งนานวันไปเรื่อยๆอ่ะเขายิ่งรู้สึกว่าเหมือนตัวเองสู้กับตัวเองอยู่เจ็ดดาบเนี่ยเจ็ดไม้ขึ้นกับ King of Swords เนี่ยความมั่นใจความแน่ใจความมีอีโก้ของเขาทุกอย่างมันลดลง แต่สิ่งที่ตามมาคือ Nine of Pentacles คือความรู้สึกอยากจะพูดคุยอยากจะติดต่ออยากจะแบบสอบถามเกี่ยวกับคุณมันเพิ่มมากขึ้น มันเพิ่มมากขึ้นจนเขาต้องทำอะไรบางอย่างแต่ผมจะดูไพ่เซตต่อไปแต่ฝั่งของคุณน่ะคุณไม่ได้สนใจว่าคนคนนี้จะมีอะไรจากคุณอีกจะมีอะไรกลับมาอีกเพราะว่าม้าของคุณมันหันออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วอ่ะ คุณค่อยๆไปกับค่อยๆไปกับชีวิตตัวเองถึงจะมีความหนักแน่นบ้างไม่หนักแน่นบ้างสู้บ้างไม่สู้บ้างแต่คุณก็ไปต่อคุณไม่คิดว่ามันจะแบบจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนคนนี้แล้ว มาดูไพ่เซตต่อมานะ The Magician ขึ้นฝั่งคุณ เขาได้ไพ่สามไม้ ตรงกลางคือ Chariot โห คุณกับเขาเนี่ย มันจะมีการติดต่อกันพูดคุยกันไพ่ของการพูดคุยนะสามไม้นี่คือการเจรจา The Magician คือการไม่พูด คือผมรู้สึกว่าจากจากความรู้สึกอ่ะ มันจะมีความรู้สึกอยากจะคุยกันเต็มที่อยากจะจะแบบ มีการ action กันบางอย่างอ่ะในเดือนกรกฎาคมหรือเจ็ดเดือนนับจากนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้ มันมีไพ่เนี่ยความรู้สึกคือมันต้านไม่อยู่แล้วอ่ะ แล้วแบบฝั่งเขาว่าสามไม้คืออยากคุยมากๆ ฝั่งคุณกับ Magician ก็คือ คุณแบบอยากรู้มากๆว่าเขาเป็นยังไงบ้างนานมาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง ผ่านกันมาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง อยู่ดีก็จะมีความรู้สึกอยากรู้เขาเรื่องเรื่องเขาขึ้นมานะครับเอามาดูต่อนะ Justice สี่ถ้วย Strength ทุกอย่าง reverse หมายความว่าอะไร หัวใจเนี่ยฝืนไม่ได้แล้ว ความรู้สึกของเขาที่จะไม่ respond ไม่ติดต่อหาคุณไม่ไม่คิดถึงคุณมันฝืนไม่ได้แล้ว ตัวคุณเอง justice นะครับ คุณรู้ว่าความถูกต้องมันคืออะไร คุณรู้ว่าความเหมาะสมมันคืออะไร แต่ว่าตอนนี้ตาชั่งของคุณมันเอียง justice reverse เนี่ย ความรู้สึกมันมันมากกว่าเหตุผล มันเลยเกิดอะไรขึ้นบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ มาดูต่อ ห้าดาบ สิ่งที่เคยทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันในอดีตระหว่างคุณกับเขา มันกลับมาพบเจอกันอีกเป็นไพ่ห้าดาบ เกิดอะไรขึ้น เห็นปะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่เคย toxic กันไปอ่ะ มันกลับเข้ามาให้รู้สึกอีกทั้งคู่นะสามดาบคืออะไร คุณได้มาพบมาเจอเขาแบบไม่ได้ตั้งใจ ตัวเขาเองก็พบเจอคุณแบบไม่ตั้งใจ แล้วใจอ่ะ มันอยากเจอกันจริง แต่พอมาเจอกันแบบเนี้ย มันมาพบกันอีกครั้งเนี่ย มันมีความรู้สึกแบบ ใจมันมันมันกลับมาเจ็บ มันรู้สึกกังวลใจ มันรู้สึกแบบหงุดหงิดหัวใจ แต่ถามว่าเจ็บปวดไหม ผมมองว่ามันไม่ได้เจ็บปวด มันคือความกังวลใจที่มันเจอกันอีก แล้วมันคิดถึงกันอีก มาดูต่อนะ มันเกิดอะไรขึ้น เห็นปะ The Moon เป็นไพ่ของการหลอกหลอนขึ้นฝั่งคุณ และเป็นไพ่ของความกังวลในสิ่งที่มันจบไปแล้ว มันกลับมาอีก อย่างเงี้ย คุณคิดว่ามันจบไปแล้ว มันมันนิ่งไปแล้ว แต่มันก็ยังกลับมาอีก นี่คือ The Moon นะ Nine of Wands The World แต่การมาพบเจอกันครั้งนี้ สิ่งที่ได้จากความรู้สึกก็คือ คุณรู้ว่าคนคนนี้กลับเข้ามา แต่เขาส่งผลต่อชีวิตคุณไม่ได้ ถึงจะส่งผลต่อความรู้สึก แต่เขาส่งผลต่อภาพรวมในชีวิตของคุณไม่ได้ ส่วนตัวเขาเองเขาก็รู้สึกด้อยค่ากับตัวเองลงนิดนึงนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ได้ส่งส่งผลหรือมีอิทธิพลกับคุณเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เดทขึ้นฝั่งคุณเลย ห้าเหรียญขึ้นฝั่งเขา Empress และยิ่ง คนคนนี้น่าจะเป็นคนชอบชอบความ ชอบการเอาชนะชอบความเสี่ยงความต่อสู้เพราะว่ารู้ป่ะ ยิ่งคุณรู้สึกยิ่งคุณรู้สึกถอยห่างออกจากเขาคุณยิ่งใช่ในความรู้สึกของเขา ไพ่ของการตามตื้อขึ้นในฝั่งเขาห้าเหรียญยิ่งคุณใช่เขายิ่งรู้สึกขาดอยากมีคุณมากเลย ไพ่ห้าเหรียญ Empress กับ Death เนี่ยถึงมันจะจบแล้วแต่เขาอยากจะเปลี่ยนจุดจบให้เป็นจุดเริ่มต้น ในฝั่งเขานะแต่เขารู้ว่าคุณกับเขาไม่เหมือนเดิมแล้วคุณก็ไม่เหมือนเดิมใน position นี้เขาก็ไม่เหมือนเดิมใน position นั้นแต่เขาอยากตื้อคุณมากเลยเนี่ยไพ่ของการตามตื้อ Empress คือเขารู้แล้วว่าใครคือตัวจริงในความรู้สึกใครคือคนที่ใช่ในความรู้สึกถึงมันจะจบไปแล้วระหว่างคุณกับเขาส่วนตัวคุณ Death คุณรู้สึกว่าตอนนี้ความสุขของคุณน่ะมันเปลี่ยนไปความสุขของคุณคือตัวคุณเองไม่ใช่เขาที่ตามมาหลอกหลอนชีวิตคุณ สามใบสุดท้ายนะครับ The Fool ขึ้นฝั่งคุณ เห็นไหม เห็นปะฝั่งเขาในหนึ่งถ้วย และในระยะเวลาหลังจากที่คุณมาชมคลิปนี้หลังจากเดือนนั้นที่ได้พบเจอกันเนี่ย หนึ่งถ้วยเก้า Hermit และ The Fool คุณจะได้รับความรู้สึก จาก คนคนนี้หนึ่งถ้วย มันเป็นความรู้สึกที่แต่ไพ่ Hermit คือไพ่ของความเงียบนะครับหมายความว่า ใจอ่ะมันไม่ได้ต้องการความรักจากคนคนนี้แต่มันมีสิ่งที่คนคนนี้มอบให้กับคุณซึ่งผมบอกไม่ได้ว่าความรู้สึกดีๆตรงนี้ที่เขามอบให้กับคุณคุณจะรับจากเขาทางไหนแต่ไพ่บอกว่าถึงมันจะไม่มีการพูดคุยในความรู้สึกกันไม่มีการสื่อสารทางความรู้สึกกันแต่ความรักที่เขามีตรงเนี้ย คุณจะได้รับมันแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะสื่อสารหรือได้รับความรู้สึกนี้กันยังไงนะไพ่ชุดอื่นอาจจะตอบได้ขอขยายไพ่ชุดอื่นเพิ่มเติมนะครับ ขออนุญาตดูไพ่ Angel Answer ก่อนแล้วกัน สิ่งที่ผมมาถามไพ่ก็คือไอ้ความรู้สึกดีๆที่เขามอบมอบให้เนี่ยถึงใจมันจะดูเงียบขนาดเนี้ย คุณจะได้รับความรู้สึกนี้ทางไหนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับขอสักสามใบ Big Happy Change ไพ่บอกว่ามันจะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้นะครับ Within in the next few weeks นะครับเรื่องราวนี้บางคนจะเกิดขึ้นคือเจ็ดวันนับจากนี้ เนี่ย สถานะความสัมพันธ์นี้มันจะมันจะมีการเคลื่อนไหวขยับและพัฒนาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณถ้าคุณอยากให้เรื่องราวนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณก็รับพลังงานนี้ไปแต่ถ้าคุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับคุณ ก็อย่ารับพลังงานนี้กลับไปแค่นั้นเองนะครับ up to you นะไพ่ใบนี้นะนี่นะครับ โอเคเอาวางไว้นี่ อ่ะ เรามาดูไพ่ Angel Therapy แล้วกันว่าเทวดารักษาอะไรกับคุณกับคนที่ได้มาฟังแรนดอมนี้นะครับ ไพ่ใบนี้มันคือว่ามันคือบอกว่า ตัวของคุณเองอ่ะ มีพลังที่อยู่ภายในของคุณคุณมีจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่จะสามารถ แสดงมันออกมาในสิ่งที่คุณต้องการและเมื่อคุณคิดว่าคุณอยากได้สิ่งใดที่มันดีที่สุด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งนั้นจะได้เข้ามาในชีวิตคุณคุณเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้ด้วยพลังมหาศาลในตัวคุณที่คุณมีนี่คือไพ่ใบนี้ที่เขาบอกคุณนะครับ อ่ะ ขอไพ่โชคดีมีสุข เมื่อครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แรนดอมนี้วนไปหาคุณบนโทรศัพท์คุณ บนทีวีคุณ ท่านอยากบอกอะไรคุณกับเรื่องราวชุดนี้ที่เราเล่าให้คุณฟังทั้งหมด ไพ่ของการทำบุญกุศลไพ่ของการร่วมงานบุญนะครับ ไพ่ของความเสี่ยง สิ่งที่เราได้ได้เล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันคือใบนี้นะครับมันเป็นการบอกภาพรวมของสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้มันคือความเสี่ยงแต่ถ้าสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีและคุณอยากให้มันเกิดขึ้นการอนุโมทนากับคลิปนี้การอนุโมทนาบุญกับการได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดตรงนี้มันอาจช่วยคุณให้นำพาความสุขในเรื่องความรักให้กับคุณได้นะครับโอเคพลังงานประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ